โรงแรมนี้สุดยอดเลยนะคะ อุ้ยอลังการงานสร้างมากดูผีเสื้อสิ ผีเสื้อยังหรูหราเลย <sighs> เลือกเก่งมากนะคะ นี่เรานั่งแอลพาร์ดมาเลยนะหรูพอไหม <laughs> แอลพาร์ด ภูวนารีนะคะ นี่คือภูวนารีรีสอร์ทค่ะ ที่นี่เลยดีมาก มีสระว่ายน้ำมีทุกอย่าง สวยมากค่ะ อุ๊ยช้าง <coughs> โรงแรมนี้หรูเลิศอลังการนะคะ ร้าน ธรรมชาติมากมาย สิงโตก็น่ารัก ไป
องุ่นวังน้ำเขียวนะคะพี่ชิมได้นะคะชิมได้นะคะพี่องุ่นแดงค่ะองุ่นไร้เม็ดค่ะ
ฮะ
ของวังน้ำเขียวองุ่นไร้เม็ดวังน้ำเขียวค่ะพี่ชิมได้นะ
โอ้ องุ่นวังน้ำเขียว
ลองชิมได้ค่ะพี่ลองชิมได้จ้ะ
ที่ไหน ที่ไหน
องุ่นวังน้ำเขียว
โอ้องุ่นเนี่ยเหรอโอ้
ใช่ค่ะพี่ลองชิมดูได้
เดี๋ยวชิมชิม นี่นะคะโรงแรม หรูหราฮาก้ามากเลย
ไร้เม็ดนะคะพี่ เป็นแดงไร้ ของวังน้ำเขียวค่ะปลูกแบบเกษตรอินทรีย์เลย
อืมอร่อย
หนูขายหน้าสวนอยู่350 บาทแต่หนูมาขายนี่กล่องละ200ค่ะสามกล่อง500กล่องหนึงจะอยู่ประมาณ7
กล่องเท่าไหร่
ถึง 8 ขีด
อันนี้ไม่ใส่ใส่สารกันไอ้นี่
ไม่ค่ะหนูปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ค่ะ
ป้าชิมป้าชิมดูป้า
อืม
องุ่น องุ่นวังน้ำเขียว
อืม
ชิมไหม อร่อยดีสด
หยิบหยิบหยิบ